ถ้าผมทำอาหารผมต้องทำแบบนี้
อืม
ถ้าเรากินแล้วเราอร่อยเรารู้สึกว่ามันคุ้ม
ครับครับ
คนที่เขากิน คนลูกค้าเราที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาคุ้มเขากินแล้วเขามีความสุขเขาพอใจซื้อ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากทำมากไม่ได้มองแค่ว่าผมต้องเอากำไรมากผมบอกว่า
อืมอืมอืม
หลักสิบก็โอเคแล้วครับเพราะว่า
อืมอืม
อย่างน้อยๆมันก็เราได้ กินสิ่งดีๆไปด้วยกันผมก็กินพี่ก็กิน
อ่า อืม
ลูกค้าทุกคนก็กินไปด้วยกัน
ครับครับครับ
เราไม่ hard sell ครับเราขายแบบ ให้มีความสุขทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายครับ เราขายออนไลน์ใน TikTok Facebook
อืม
Line Off
อ่าฮะ
และตอนนี้เรากำลังทำออฟไลน์คือ ให้ตัวแทน
ครับ
เราขายแฟรนไชส์ด้วยเรามีลูกชิ้นมีอุปกรณ์การขายให้เพิ่งเปิดเขาเรียกว่าเปิดตัวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับ
อาทิตย์กว่า
เป็นยังไงบ้าง
ก็ยอดขายก็น่าจะได้สักประมาณ 1,000-2,000 กิโล
โอ้โหย
ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีครับ
โอ้โหย
ก็อันนี้ไม่รวมที่ออกบูธนะฮะออกบูธต่างหากออกบูธเราเป็นขายออฟไลน์
ครับ โอ้
ก็ตกใจอยู่ตอนแรกเพราะว่า เฮ้ยใครเขาจะกล้าสั่งเราไหม
อืม
เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่ใช่สายอาหารที่ทำอาหารแบบแบรนด์ใหญ่ๆ
อือฮึ อือฮึ
เราเพิ่งมาทำแล้วพอทำไปแล้วด้วยความที่แบบว่า เรากินจริง
ครับ
อร่อยจริง เนื้อดีจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
ลูกค้าซื้อซ้ำ 2-3 รอบครับแต่มีช่วงหนึ่งที่เกิดกระแสดราม่าผมไปออกรายการทีวีรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าหน้าเหมือนลูกชิ้น หน้าเหมือนลูกชิ้นมีหูเลยอะไรเงี้ยในถอดดูซิมันเหมือนตรงไหนอาจจะหน้ากลมหรือเปล่าเราก็เลยบอกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเขามองยังไงแต่ถ้า พิธีกรบอกทำไมไม่ลองทำดู ทำลูกชิ้นมีหูเผื่อมันขายดีผมก็บอกผมจะทำจริงๆ ผมจะทำแต่ผมต้องหา วัตถุดิบหาอะไรที่มันแตกต่าง ผมจะทำลูกชิ้นแบบลูกชิ้นมีหูแล้วมันเหมือนคนอื่นมันคงไม่ได้ละเพราะว่ามันสู้ คนอื่นไม่ได้เพราะเราโตช้าเรามาทีหลังเราต้องทำมันมี signature มันต้องมีความต่าง เราได้เปรียบตรงที่เราได้ชื่อแล้วมีคนตั้งชื่อให้แล้วคนรู้ทั้งประเทศแล้วว่าลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์ ลูกชิ้นมีหูคือครูไพบูลย์อันนี้เขารู้แล้วโอเคผมจะสร้างผลิตภัณฑ์ผมออกมายังไงให้มันมีคุณภาพผมก็ไปหา โรงงานตอนแรกว่าจะทำโรงงานเองแต่โอ้โหมันหนักสู้ไม่ไหวฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีทุนเราไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ขนาดนั้นเราไม่ได้เติบโตมาจากสายอาหารเราไม่ใช่นักธุรกิจก็เลยไม่เอาเดี๋ยวไปจ้างโรงงานทำดีกว่าเราผลิตเป็นแบรนด์เราเหมือนเราทำพวกอาหารเสริม ผมก็หาโรงงาน อื่นทั่วไปเขาก็เป็นสูตรลูกชิ้นธรรมดา สูตรลูกชิ้นแบบเอาเนื้อไก่หมูเอ็นอะไรมาทำธรรมดาผมว่าไม่ได้แตกต่างแต่โรงงานเขาก็ทำดีได้ทุกเกรดอยู่แล้วแต่พอมาเจอโรงงานหนึ่งเป็นโรงงานที่เขาใช้เนื้อโคขุนโพนยางคำและอยู่สกลนครด้วย ตอนแรกผมก็ หยอกหยอกกันใช้เนื้อโคขุนจริงไหม <laughs> อยู่สกลเขาเลยบอกว่า เอาเนื้อ น้องมาทำได้นะแพงคุณกล้าซื้อไหมอ่ะวัตถุดิบโลละ700อ่ะ ผมมาขายผมก็ต้องขายโลละ 1,000-2,000 อ่ะแล้วใครจะซื้ออ่ะเพราะว่าเนื้อมันแพงมันหายากใช่ไหมครับเอาโคขุนพลยางคำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็ต่างแล้วแหละเราก็ได้เนื้อที่ดี ก็เลย คุยสูตรเลยทีนี้ครับคุยสูตรเขาก็เอามาให้ชิมชิมแล้วชิมอีกอยู่นั่นแหละครับแต่เขาบอกว่าสูตรเขาเนี่ยมันดีตรงที่ว่าวัตถุดิบเขามันเป๊ะ ส่วนผสมเป๊ะตรงที่ว่าผมบอกว่ามันเป็นผง เขาจะแปรรูปจากพวกน้ำซอสน้ำอะไรส่วนเครื่องปรุงเนี่ย มาเป็นผงเวลาชั่งเวลาเอามา ทำแต่ละทีมัน แม่น มันจะไม่เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคน้ำจิ้มเราก็เป็นนวัตกรรมใหม่ก็เป็นผงเหมือนกันถ้าจะทำก็ใช้เวลา 5-10 นาที ก็ทำน้ำจิ้มได้เลยเพราะว่าต่อไปเราก็จะขายน้ำจิ้มที่แบบเอ้ามันทำไมมาเป็นผงแบบนี้เราก็จะสอนวิธีการปรุงเองทำเองเลยก็จะมาเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์เราเป็นคนเลือกว่าเราอยากได้ รสอย่างนี้เราก็ชิมอยู่ด้วยกันนั่นแหละครับทำแบบนี้ถ้าไม่ได้ ก็เปลี่ยนพอได้เป็นของเราผมเลยบอกว่าเราผมขอตัวนี้แล้วผมซื้อผมจด เพราะว่าผมก็ต้องจดพร้อมกันกับลูกชิ้นมีหูผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยกระแสตอบรับดีมากดีตรงที่ว่าเราเพิ่งเปิดตัวได้อาทิตย์เดียวแล้วยอดขายเราแบบในออนไลน์นะออนไลน์ก็ประมาณเกือบ 2,000 กว่ากิโลแล้วครับ ไม่รวมออฟไลน์ที่เป็นแบบเราจัดบูธเนี่ยก็ได้วันหนึ่งก็ 200-300 อะไรเงี้ยครับโลที่เราเอาไปขายกัน ก็เลยแบบยังตกใจอยู่ว่าเฮ้ย ขนาดแค่ขายออนไลน์เรายังไม่ได้เอาลงแบบแฟรนไชส์นะแฟรนไชส์เนี่ยรับเนี่ยเพิ่งเปิดรับแต่ยังไม่ได้ลงนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวได้อาทิตย์เดียวเรายังไม่พร้อมที่จะทำบูธให้ตอนนี้พร้อมแล้วที่จะรับตัวแทนจำหน่ายแฟรนไชส์คุณสามารถเป็นตัวแทนได้หลายแบบทั้งในหน้า TikTok รับ 15% แต่ค่าคอมมิชชั่นหรือคุณจะมาสั่งซื้อในราคาตัวแทนแล้วไปจำหน่ายได้เพราะลูกชิ้นของเราสามารถแช่ฟิตไว้ได้ด้วย แล้วก็เวลาส่งเราก็แพ็คอย่างดีตามที่เห็นในรีวิวที่เราเอาให้ดูแพ็คมีกล่องโฟมให้ด้วย ลูกค้าบางคนถามว่าคุณครูขายแล้วส่งแบบนี้ได้กำไรอะไรไหมทำไมแพ็คมาดีจังแล้วขายแบบโอ้โหแบบเหมือนขายเอาสังคมอะ <laughs> แต่ก็อยากให้ชิมก่อนผมอยากให้ชิมได้ทุกคนได้กินแบบ กินลูกชิ้นที่มันเป็นเนื้อจริงๆเป็นเนื้อโคขุนกินหมูก็เป็นหมูที่เป็นหมูเด้งๆจริงๆแล้วเราจะลืมไปเลยว่า ลูกชิ้นที่เราเคยกินมาน่ะมันเป็นยังไงเพราะลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์จะเปลี่ยนแปลงการกินลูกชิ้นของทุกคนได้ครับติดต่อได้เลยครับติดต่อไปทางที่ Facebook ผมหรือใน TikTok หรือตอนนี้ช่องทางออนไลน์ผมทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้หรือเพจลูกชิ้นมีหูครูไพบูลย์ใน Facebook หรือเข้าไปที่ TikTok ลูกชิ้นมีหูก็ได้ค้นก็จะขึ้นเลย สามารถสั่งซื้อในตะกร้า TikTok ได้เลยครับสั่งจิ้มปุ๊บยืนยันปุ๊บวันต่อมาแพ็คของส่งรอรับที่บ้านได้เลยต้องขอบคุณพี่ๆ FC ขอบคุณทุกท่านนะที่ยังเมตตาที่เปิดใจที่ยังให้โอกาสผมได้ทำสิ่งดีๆ ผมว่าลูกชิ้นมีหูของผมเนี่ยคือสิ่งดี อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากนำเสนออยากให้ลองกินลองชิมลองทานกันดูว่าผมไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีให้แน่นอนแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทำในสิ่งที่พวกท่าน ต้องการอยากให้ผมได้ทำอยากให้มอบความสุขสร้างสรรค์ผลงานผมก็จะทำต่อไปสิ่งที่ผมทำได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ชอบหรือชอบผมมีแต่ขอบคุณแล้วก็ฝากติดตามผลงานและอุดหนุนไม่ใช่แค่ผมครับเวลาผมทำอะไรมันไม่ได้แค่ผมนะครับคนอื่นเขาได้ผมไม่ได้ได้คนเดียว คนในองค์กรแล้วก็ partner ลูกค้าตัวแทนจำหน่ายหรือทุกคนเวลาผมขายของเขาก็ได้ไปด้วยกันหรือพี่ๆทุกคนที่กำลังดูก็เป็น FC แล้วก็เป็นตัวแทนเราด้วยก็จะได้เติบโตไปด้วยกันได้เล็กได้น้อยอย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรครับ
อืม
เนื้อ
อืม อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่น อร่อย
อันนี้หมูฮะ
หมูหมูกับเนื้อ
อันนี้เนื้อ ผมเชื่อว่าเนี่ยเนื้อโคขุนพลยางคำเนี่ยผมเป็นเจ้าเดียว
ครับ ครับ
ที่เอามาทำลูกชิ้นเพราะต้นทุนมันสูงแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้หวังกำไรจนรวยขนาดนั้น
ครับ อือฮึ
เรามีความสุขแล้วก็ถือว่า เติบโตไปด้วยกันก็โอเคแล้วครับ
ครับ